สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พบกับคุณพ่อสมบูรณ์ร่วมศีลและแม่หญิงสุรินทร์ช้าง
สี ช้าง เฮ้
นะคะ แล้วก็น้องเมตตามหาเฮงนะคะ
วันนี้ก็ ได้มาให้อาหาร
เมตตามหาเฮงมีอะไรบ้างคุณตา
แตงโม มีแตงโมสีทอง
แตงโมสีทอง
แล้วก็แตงกวา
เหมือนจะอร่อยเลยนะเนี่ย
อร่อย
เมื่อวานก็ป้อนมาแตงโมอันนี้ไปให้ทีหนึ่งละ น้องชอบมาก
ไม่
ไหนตา ลองกินดูสิชิมเป็นยังไง หวาน
หวาน
หวานเจี๊ยบนะคะ
หวานมาก ยังกินไม่ตายแล้ว
เนาะ เอา อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บคุณตานะจุ๊บคุณตา เอ๊ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
โอ้ อย่ามาตัง อย่ามาตังขี้มูกนะ ตังขี้มูกใจนะ
เดี๋ยว จุ๊บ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 อ่ะจุ๊บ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 
โอ้
โย่น่าก็ จุ๊บคุณตาจุ๊บจุ๊บจุ๊บพ่อค่ะจุ๊บพ่อก่อน จุ๊บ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 จับจับ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ล่าสุดคุณตาหยิบมากินเองเลยนะ จุ๊บจุ๊บอ่ะ
จุ๊บก่อน
ล่าสุดนี้คนแย่งช้างกินนะคะ
คุณตาหิวอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อร่อยน้องไม่ดาบอกอร่อยอ่ะนอนลงนอนลงนอนลงเลยนอนลงอ่ะนอนลงนอนนอนลงนอนลง
อร่อย นอนนอน
นอนก่อนนอนก่อน
นอนนอน
นอนลงนอนลงนอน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 
นอนก่อนนอนก่อน
นอนนอนโอ้ลืมเลย อ่ะนอนลงอ่ะนอนลงนอนลง ไม่ใช่
นอน
นี่เขาเรียกสวัสดี งงละงงละ กำลังงงสงสัย
นอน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 
ตอนนี้เมตตากำลังสับสนมากบอกให้นอนมาสวัสดี อ่ะนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงอ่ะนอนลง
นอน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 
นอนนอนนอน
นอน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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นอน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 
มันไม่ใช่ให้ทำยังไง มันไม่ใช่เอาใหม่สวัสดีสวัสดีนะอ่ะลองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ
อ่ะล้างก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
นานนเออ สวัสดีอีกสวัสดีอีก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จำมาไว้เขาเรียกว่าสวัสดีให้โยกขา
จำไว้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
เอาขับกล้วยขับกล้วย
ขากล้วยเป็นไหม
ขับกล้วยเป็นไหม
โอ้โหไหวสวยซะด้วย
ขับกล้วยเป็นไหมเนี่ย
โอ้อะเมตตานอนลงแล้วทีอ่ะนอนลงละนอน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 
นอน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 
นอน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 
นอนนอนก่อน นอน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  นอนลง
นอน
นอนนอน
ไม่ใช่นอนลงนอนลง
นอนลงนอนลง
นอนลงไม่ใช่นอนลงอ่ะเออนอนลงเออ
นอนนอน นอนนอนเออเอออาปอนเราแล้วแล้ว
กว่าจะนอนได้เนาะนอนได้เนาะ
เออนี่เนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่านอนเนี่ยแหละเขาเรียกว่านอน
กว่าจะให้นอนกัน
เอออาสูงอาสูงสูงเออสูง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 
หมดอาหารไปเป็นครึ่งตะกร้าแล้ว
ครึ่งตะกร้าอย่างเดียวกลัวจะหมดเป็นตะกร้ายังไม่นอนเนี่ยนะ
มาจ้ะ มากินแตงกวากับเมตตานะคะทุกคน
คือเขาฟังแล้วก็สับสนเขาความจำเขาไม่ค่อยดี
ความจำเสื่อม
ความจำเสื่อมสู้มหาเฮงไม่ได้
เอะอะไรก็มาหาเฮงอย่างเดียวแหละ
มหาเฮงเนี่ยอ้าว บอกให้เต้นก็เต้นเลยนะ บอกให้รำคือรำเลย บอกให้นอนคือนอนเลยตัวนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เก่งเหมือนกันจ้าแม่ตาก็เก่ง
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว
เมตตาเก่งนะคะกินค่ะคุณตากินกินค่ะ
เก่งอย่างเดียวคือกิน นะ ใครว่าเนี่ย ช่างภาพว่า
จ้าอร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ โอ้ย
โอ้โอ้
อะไร
เย้
โอ้